เอาสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับผม จ๊อดนะครับเพื่อนครับมาวันนี้ห่างหายกันไปนานนะสำหรับเกมนี้ Soccer Striker เดี๋ยวกลับมาแล้วครับวันนี้ผมก็จะเล่นสูตรแบบว่าสามทีออกเหมือนเดิมนะครับ เอ่อเอาทุนมาที่ หนึ่งหมื่น นะคลิปนี้ก็คือจัดหนักจัดเต็มนะครับเริ่มแรกก็เอาแบบว่าขั้นต้นก่อนนะ ก็คือขั้นแรกก็คือแบบว่าอเม Amateur นะครับ อ่า เจ็ดร้อยเฮ้ยสามทีออกไหมเนี่ย หรือว่าลุ้นแจ็คพอตดีวะ โอ้โฮโดนว่ะ คือ ใส่ไปยาวๆแล้วกัน โอ้โฮดูดิอันนี้คือแบบยากอะแบบยากแม่งยากจริงอะ ไม่ต้องมาสามทีออกแล้วมาแจ็กพอตให้ได้มา โอ้ แม่ง มึงก็ยากไปอะบางทีอะมึงยากเกินอะเพื่อน ดูมันกินตังค์เขาดิแบบ เออมาเว้ยมาดี โอ้ ยิงเข้าแล้วโอเคสวย ถือว่าไปดีอยู่ทรงดีเพื่อนทรงได้ทรงได้แบบนี้ทรงได้ตรงกลางไหมตรงกลางตรงกลาง เออโดนมึงโดนมึงโดน Cash out มาก่อนดีไหมถ้า Cash out เราจะได้กำไรอยู่นะ แต่ถ้าอีกทีหนึ่งเข้าเราได้ ห้าพันห้าร้อย เราเลิกเลยดีกว่ามั้ง ไปแจ็กพอตสองล้านเลยไหม โอ้ ไปไงดีวะ เฮ้ยผมว่าผมโดนแน่เลยอะถ้าผมกดอะ อันนี้ก็คือเกม Soccer Striker นะของค่าย Microgaming นะครับเข้าไปที่ itp slot นะ กด โอ้โฮว่าแล้ว แม่ง โอ้โฮเซฟยาวเลยครับ ตอนนี้ก็โดนไปประมาณพันหนึ่งแล้วนะ โอเคเข้าแล้วหนึ่งลูก แต่ว่าที่เอาให้ชัวร์ก็คือประมาณสามทีอะสามทีนี่มันยังพอแบบว่าง่ายอยู่นะครับ พอขึ้นสี่ขึ้นห้าไปนี่เริ่มยากแล้วนะสำหรับเกมนี้นะ ใครเล่นก็แบบว่าค่อยๆแล้วกันนะครับเพื่อนครับอย่าไปเล่นแบบ เยอะเหมือนผมนะ เนี่ยรัวๆเลย เปลี่ยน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 โหมดก่อน ไปที่แบบคลับบ้างแบบว่ากลางๆเพื่อนกลางๆ กลางๆเพื่อนกลางๆ กลางๆยังพอเข้าง่าย แบบยากนี่มันยากเกิน ย้ำกลางไป สวยเพื่อน ซ้ายดีกว่า สวยเพื่อน ไปซ้ายอีกทีหนึ่งเพื่อน ย้ำไปที่ตรงกลางเพื่อนโอ้โฮ เมื่อกี้ไหลๆไปเฮ้ยได้สองหมื่นก็ตายแล้วเพื่อนเลิกแล้วผมอะ ยิงแปดเข้าแปดลูกติดนะได้สองหมื่นเลยจบจบ สองลูกแล้ว ลูกที่สามโอเคมามาดี ลูกที่สี่ได้ไหม สวยสวยงามเพื่อนครับไหลๆครับลูกที่ห้าขวาสวยเพื่อน ช็อตไหลแล้วเราต้องรีบกด ไหลแล้วเราต้องรีบกดเพื่อนครับ เจ็ดพัน ผมเลิกซ้าย เฮ้ย อืม กลาง ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย แคชเอาท์มาก่อนไหม อีกซ้ายอีกทีหนึ่ง โอ้ ทำใจดีๆไว้ เกมนี้ก็เล่นกับความโลภของตัวเองนะครับเพื่อนครับ ใครพอใจเท่าไหร่ก็ออกมาก่อนนะ อย่าไปติดโลภครับ คือถ้า สองพัน ผม เอ้ย ถ้ามันได้ เจ็ดพัน นี่ก็คือแบบ เราได้กำไรเลยนะ มันไปยากอยู่เว้ย มันต้องยิงเจ็ดลูกอะ มันยากนะเพื่อนๆนะ คือมันยากมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ เฮ้ย เริ่มเหนื่อยว่ะ ตอนนี้ก็ เหลือ เจ็ดพัน แล้ว โอ้ย แป๊บๆนี่หายไปประมาณ สามพัน แล้วเหรอ ห้าลูกเลิกมา ไอตัวสีแดงนี่ก็เซฟเกิน เซฟจัดเลยอะตัวสีแดงอะ แม่ง คือมึงเก่งไปอะบางทีอะ คือยิงไม่พ้นสองลูกอะ คือมัน มันโดดเซฟแล้วครับเพื่อนๆครับ ลูกแรกยังบางทียังไม่เข้าเลยครับ แต่อย่างว่าครับรางวัลมันสูงนะครับ มาผมใส่กลางมา มึงรับไป รับได้มึงรับไป รับได้มึงรับไป ผมใส่กลางยาวอะ รับได้รับไป เก่งว่ะ มันเก่งอะ มันเก่งเกินอะ Cash out ก่อนมา เอาฤกษ์เอาชัยก่อนมา แม่ง ตั้งแต่เล่นมา ยังไม่ได้ Cash out เลยอะ เออ Cash out มา เผื่ออะไรจะดีขึ้น เฮ้ย อุ๊ย ห้าพัน อุ๊ย เพื่อน เอา ห้าพัน แล้วเลิกดีไหม เอาทุนคืนดีไหมอะ แต่ถ้าอีกลูกหนึ่ง ม หมื่นแปด อะ มา เพื่อ หมื่นแปด ของเรากดซ้ายย้ำ พอ ไม่เล่นแล้ว โดน ห้าพัน คลิปนี้พอแล้ว เก็บ ห้าพัน ไปเล่นต่อ ถ้าได้ หมื่นแปด นะเพื่อน เลิกไปแล้วเออ เสียดายว่ะ แม่ง โอเคครับ เพื่อนครับ ชอบคลิปฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามช่อง อยากให้ผมเล่นแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับ ใครมีสูตรอะไรบอกกันที นะ เพื่อนครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย <sighs>